สิบสี่สู้ผู้สุขคนกับผม มื้อนี้ก็สิมาตามแนวทางของพ่อเซียนตาทิพย์ ต่อเนาะพี่น้องเนาะงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเก้า เพิ่นกำลัง คั่วอย่างนี้พี่น้องปกปกปักปักยวนเพิ่นสิผูกแขนเพราะว่าเพิ่นป่วยเศร้าใหม่เพิ่นไปผ่าตัดมาเนาะพี่น้องเนาะ ของพ่อเซียนตาทิพย์เอาพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใด อยากผูกแขนนำเพิ่นกะ ได้เด้อพี่น้องเด้อ ค่าน้ำโคกจะขวด เนาะพี่น้องเนาะก็ยังดีเด้ผู้ใดโชคหมานเพิ่นเข้าซองงวดติดล่ะ มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งเด้อ มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่ง เอฟ ซี เขามาใหม่ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังของพ่อเซียนตาทิพย์ได้เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนมากเขาตัดตัวเน้นของเพิ่นเนาะ งวดวันที่สิบหกธันวาคมกับเขาเก้าหาตรงๆบัดนี้เขาตกกลับที่พี่น้องนี่เขาตกกลับนี่ เขาตกกลับ เลขวิ่งเพิ่นให้สามกับศูนย์กับเขาที่ศูนย์จับคู่กับเขา ศูนย์หกหกศูนย์เนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็บอกให้กลับเอาเพิ่นบ่ได้ว่าตรงๆจักเทียได้พี่น้องเด้อ เนี่ยแต่ว่าเพิ่นบัดว่าบ่ได้ ซื้อเลขบ่กลับว่าซั่น เบิ่งหลายๆหม่อง พี่น้องเฮาไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิหาว่าแม่นหลังหวยออกบ่แม่นเด้อ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ บ่เข้าไปกวนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลัง เฮ็ดอีหยังอยู่ เฮ็ดอีหยังก็คือเพิ่นสิ ผูกคอต่อแขนสู่ขวัญคน ประเภทนี้ของคนอีสานนี่ก็คือ ป่วยเศร้าใหม่ๆก็ต้องผูกคอต่อแขนเนาะพี่น้องเนาะ ให้อยู่ดีไม่แห้ง เอาเพิ่นบ่อยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นอยู่คอไก่ เดี๋ยวไปตามอยู่คอไก่กับบ่ไก่หรอกพี่น้อง มามาว่าซั่นพี่น้องมากินปีใหม่ ปีใหม่ได้ โอ้แล้วหมดแต่ตัวนี้ เหลียเหลียแตะท่าสีตัวนี้ เหลียแตะสี
พุ่นแล้วหยุดตั้งแต่ป่วยพุ่นละ
อืมโอ้หยุดตะพุ่นเลย อืม โอ้คนก็หลายเลย
ขาหมู
โอ้
ไปไปเต็กน้ำเขา
โอ้ยบ่เอาดิ
ว่า
บ่เอาดิบ่อัน บ่เอาบ่เอาสักอย่างดิ ยังกินอยู่บ่
โอ้ยก็ครอบมันปีใหม่นี่ล่ะเลขบ่กลับอยู่เดี๋ยวนี้
เออเคยได้ยินข่าวว่าเป็นไปซื้อเลขจังใดคือซื้อเลขบ่กลับ คือซื้อถ้าเบิ่งเป็นใดเบิ่งอันใดก็เบิ่งอันใดก็มีแต่
เบิ่งอันใดก็มีแต่หกศูนย์หก
มีแต่หกศูนย์โอ้ยเสียดายงั้น
โอ้ยเรียนตั้ง
เสียดายเสียดาย
ว่าสิเอาใส่ปีใหม่คักๆนี่
นะ ค่ากาแฟ
โอ้ยขอบคุณหลาย
ค่ากาแฟค่ากาแฟ
ๆมันนึกว่าสิเอาใส่ปีใหม่มันบ่ ตามที่จริงเลขมันก็ต่องวดให้อยู่ดอกแต่ว่า
เออมันก็ต่องวด
เฮาบ่กลับก็ตัวตัวเน้นซ้ำ
อืม เออตัวเน้นนั่นแล้ว
ที่ไปซื้อนั่นสามเก้าหกศูนย์สามหกเท่านั้นเลย
แม่นบัดนี้
เขาเขาไปย่องนั่น
ปาดซื้อเลขเพิ่นก็ว่าอยู่ปาดซื้อเลขจังไดบ่กลับจักโตบ่จักเจ้าบ่กลับจักเจ้าเลย
บ่กลับไผก็เล่นน้ำเล่นน้ำกันไปแบบเดียวกัน
อืม เลขน้อยๆหนึ่งสามคู่หนึ่งตัวเน้นเนาะแม่นบ่
ว่าเสียดายตัวเน้นซ้ำ
เน้นสามคู่เลขหกคู่เน้นสามคู่หนึ่งเนาะ
เลขมีศูนย์มีหกศูนย์ตัวเดียว
อืมเนาะ
เลขมีศูนย์หกศูนย์ตัวเดียว
ปาดเสียดาย
ตู้ยาเราได้หลายแล้วตู้ยา
เออได้หลาย เพิ่นได้หลาย
ปูนี่ก็ได้ก็เว่าให้เพิ่นฟังคือกัน
โอ้ปูปูนี่ก็ได้
เว่าฟังอยู่เลขกันศูนย์มาหกศูนย์ศูนย์หกเลย
อืม
ก็เล่นน้ำกัน ก็เลยเฮ็ดพอดีงานวันเกิด
ก็สิผูกแขนน่ะน้ำพอแม่นบ่
งานวันเกิดผูกแขนน้ำพร้อม
ผูกแขนน้ำมัน
พี่น้องมาก็เลย
โอ้ ต้องเอาหมูเป็นตัวเลยตัวนี้
แก่สวย
โอ้หลังป่วยเศร้าเนาะบาดทั้งซื้อเลขก็บ่กลับอีก
แล้วบ่กลับอีกเลขมันถืออยู่คนบ่ถือ
โอ้ย อืม บาดนี้งวดนี้วิ่งตัวใดบาดงวดนี้
สี่สาม
สี่กับสาม
สี่กับสาม เรียนได้ทั้งสอง
อืมแต่ว่าสายวิ่งนี่เรียนได้ทั้งสองตัวแม่นบ่
เรียนได้ทั้งสอง
สี่กับสาม
ประกบคู่กับมีสี่สามสี่แปด
สี่สาม สี่แปด
สามแปด
สามแปด
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
สามหนึ่ง
แล้วก็สามหนึ่งบ่
สามหนึ่ง
อืม
มีศูนย์สามกับสามแปดเท่านั้นตัว
โอ้ตัวกับตัวเน้น
ตัวนี้
โอ้ศูนย์สามกับสามแปดดิ
ศูนย์สามสามแปด
แต่ว่าเลขวิ่งนี่มักทอกันแมันบ่
มักทอกัน
อืม งวดที่แล้วหัน เน้นให้สามคู่เนาะ งวดนี้เอาสองคู่เอาแขนแขนจังๆเลย
เออ
อาเสียดายคักเนาะ
เออว่าสิถือใส่ปีใหม่คักๆนี่นะ
เนาะว่าเกี่ยวใส่ปีใหม่คักบ่ได้โอ้ย
กับส่วนมากเขาเจ้าบ่กลับดอกแต่ว่าเลขให้ให้ซื้อกลับเอา
เออซื้อกับเอา กับอันกับเฮาก็บอกกันทุกงวดว่าแม่นบ่ว่าเลขเลข
เออจังว่าให้ให้ซื้อกลับเอาเลขบ่ได้
อ่าบ่ได้เลขบ่ได้ปักหลักเนาะ
เลขบ่ได้ปักหลักแต่ผู้เฮ็ดก็ยังบ่กลับ มัน มันเป็นจังไดบุมัน มันไปหลายงานโพด
โอ้มัน
<laughs> ปีใหม่
มันติดงาน
ติดงานหลายงานโพดมันขาด การซื้อการนี่
อืม
ที่งานเราได้ทั้งบนทั้งล่างอยู่แล้ว
ได้ทั้งบนทั้งล่างได้ จังว่าเพิ่นได้เพิ่นว่าเพิ่นไป หมู่บ้านได้เงินมากกับไปซื้อพัดลมไปถวายวัดแล้วซั่น
เพิ่นมาเมื่อวาน
อืม
โอ้ยบ่เข้ามาหากันเนาะซั่นดอก
อืม
บ่คันแตะเก่าคันเข้ามาแล้ว เราสิบังคับโลดนะหก
โอ้
หกอยู่หน่วยเราสิว่าแบบนั้นนะ
โอ้เราเราคิดว่าแบบนี้
เออเราสิว่ากันว่าหกอยู่หน่วยเขาก็ได้กลับปุ๊บโลดจังซั่นนะ
โอ้ งวดมื้อนึงเราบ่ได้มาอันบ่
บ่ได้มา เพิ่นก็ได้เอาสองคนก็ อยู่นำกันกับปู่ก็เว้าอยู่กันศูนย์มามีหกศูนย์ ก็บอกเพิ่นเพิ่นก็ได้คือกันปู่ก็ได้
ปูก็ได้แม่นบ่ โอ้
บ่ได้แต่ผู้เฮ็ดบ่ได้แต่ผู้เฮ็ดเลข
บ่ อืม บ่ได้แต่ผู้เฮ็ด ให้หมู่ให้หมู่คักๆ
ส่วน ผู้ซุมมาเอานำก็ ก็บ่ได้คือกันเขาก็ซื้อหกศูนย์คือกัน
เอาซื้อแต่หกศูนย์มันอันซุมมาหาน่ะ
อืมพวก ซุมมาหาก็ได้ซุมมาเอา
อืม
พวกมาเอาเฮียนกันแบบเดียวกันพวกมาปีใหม่พ้อกันก็ให้แบบเดียวกัน
แบบ แบบเดียวกันล่ะก็บ่กลับจักคน
ก็บ่กลับจักคน
โอ้ย
ก็สิว่ามันบ่มีผู้ใดว่าถึงจักคนนี่แหล้วล่ะ
อืมผู้เพิ่นเคยมาเอาตำรวจนี่ได้เพิ่นได้บ่
มิดๆอยู่ยังบ่ทันเห็น
โอ้เพิ่นโอ้เพิ่นเพิ่นได้มาอันบ่
ยังบ่ทันมา
เออบอกอันแจ้งข่าวอยู่ซี่เนี่ย คันว่ามันไกลคือบ่โทรเอาพ่อบ่มีโทรศัพท์เนาะ
บ่มีโทรศัพท์
เออบอก เอฟ ซี เนี่ยบ่ใช้โทรศัพท์ว่าซั่น
อืม
พ่อบ่ใช้โทรศัพท์
มันบ่มีดอกคือบ่ใช้
บ่ใช้ว่าเพิ่นมีนี่มีคัก
<laughs>
<laughs> กี่เฮียนจังใดเฮียนสี่หลังห้าหลังมีอยู่แต่บ่ใช้
มีแต่บ่ใช้
แต่บ่ได้บ่บ่ใครได้ออกไปข้างนอกเนาะ
บ่ค่อยได้ไป
อ่าสิอยู่แต่เฮ็ดเลาะในบ้านนี่ อืมเพราะว่าแม่เพิ่นก็ใส่อัน บักหอยโข่งเพิ่นก็พอแห้งแล้วเนาะ
เมื่อ
บักหอยโข่งเราก็พุ่นฮ้อนหัวทงพุ่นน่ะ
<laughs>
อุบาทด้วย เสียงเพิ่นแม่คือจังคักอุบาทด้วยอะ ขนาดขานอนอยู่หัวทงยังได้ยินนั่นบ่
ได้ยินนี่
ได้ยินหมด
เสียงได้ยิน
ก็เลยบ่ใส่โทรศัพท์ อืมบอก เอฟ ซี นะ เอฟ ซี ว่ามันไก่คือบ่โทรเอาว่าซั่นโทรจังไดบ่มีโทรศัพท์เพิ่นบ่ใส่เนาะมีอยู่แต่บ่ใส่
แปลงใดผู้ทั้งสาแก้วได้แก้ปีใหม่อยู่บ่
เออถามข่าวเพิ่นน่ะทั้งสาแก้วเห็นมิดอิมซิมอยู่ มิดอิมซิมอยู่อ้าวพี่น้องมาเบิ่งกันบัดนี้
ว่ามันหนีเข้าศูนย์เบิดหรือบ่
เอออย่าอย่าเพิ่นหนีเข้าศูนย์อยู่เพราะว่าเพิ่นอยู่ชายแดนพอดีเด้
อย่าลบ
ย้อนเพิ่นหนีเข้าศูนย์เนี่ยเห็นมิดอิมซิม
อย่าลบเลยตามไปด้วยแก้คืนเลย
เออ เอฟ ซี สาแก้ว เอาพี่น้องโอ้ย มันมืดเอาพี่น้องเห็นและบัดนี้
ก็เป็นแบบนี้ล่ะแต่ว่าถือนี่ได้แก้ก็บ่พอสิรวยแต่ว่าก็พอได้เล่นแต่ว่าก็บ่พอได้ขาดทุนก็แบบนี้ล่ะนี่ถือเก้าหาก็มาพลาดนั่นบ่ล่ะ
ก็พอได้แก้ปีใหม่ อืม เออ
คันซื้อเป็นก็บ่พลาดก็ได้ซ่อน
เออแม่นอยู่
เป็นพังสั่นได้ก็ได้มาแต่หกหนึ่ง ก็บ่ขาดทุนคันเล่นเป็น
แม่น
เล่นเป็นเอาทุนมันเล่นมัน
ถ้าเล่นเป็น อันความหมายคือว่ากลับน้ำนะเนาะ
กลับน้ำ
อ่ากลับน้ำ
กลับ เพราะว่าเฮาก็บ่
เอาพี่
มันก็บ่คักปานที่ว่าหน่วยเป็นหน่วยสิบเป็นสิบนะ
เออแม่นแม่นบ่บ่ได้ปักหลักเนาะ
อืมบ่ได้ปักหลัก
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ งวดวันที่สิบเจ็ดมกราหกเก้าเลย วิ่งสี่ วิ่งสี่กับสามได้อพี่น้องได้อมันล่ม มันล่ม วิ่งสี่กับสาม จับคู่กับสี่สามสี่แปดสามแปด ศูนย์สามหนึ่งสี่สามหนึ่งแต่ว่าหนึ่งสามบ่ต้องเอาเนาะ เลขที่มันมายากขั้นสามหนึ่งนี่มาดูดิ
ก็แล้วแต่จะกลับก็กลับ
บ่สามหนึ่งมาดูแต่ว่าสิบสามนี่บ่มาดิ
มาดูกัน ก็เลขออกยาก
อ่าเลขเลขมามายากบ่รู้เลขหยังพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อ ขั้นมักกะคือหาลอตเตอรี่กันละบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้อง จะขอย้ำเด้อกลับตัวนำ <laughs> กลับนำบ่กลับแต่สามหนึ่งหนึ่งสามน่ะ
บ่กลับหอบอวยเด้
อืม
บ่กลับก็สิโอ้ยปานนั้นผู้เฮ็ดเลขคือกัน
แม่ โอ้ยเรียกบ่กลับเนาะเป็นไห้
โอ้ยออกมามันออกถึงหรือออกผิดว่ะสามตัวมัน
อืม
ซื้อเก้าหกศูนย์สามตัวนั่น
อืมอืม อ่ะขอบคุณอะไรครับ ขอบคุณครับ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  อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เอาละงวดหน้าพอกันไหม
แมนอยู่
หาซื้อเรียกซื้อเรียกหาไว้คือสิเริ่มทำงานแล้วล่ะ
เออแมนอยู่คนที่เริ่มทำงานแล้วอืมปีใหม่แล้วแล้ว
มันเริ่มไล่งวดให้เลยเด้
แมนอยู่
ช่วงนี้
ที่เริ่มเข้าเลยดิเนาะ
เริ่มเข้า
ที่เริ่มเข้าที่สองงวด
เริ่มเข้าเรื่องถืบ
เออสองงวดติดละเข้าสองงวดติดละเข้าตัวเน้นพร้อม เอา
สองสามผุแล้วหกหนึ่งก็ได้
อืม
สาวจากหันมาหันหกหนึ่ง
จากหกหนึ่งมา
หกหนึ่งมากับมาเก้าห้า
อืม เออเออสามงวดละ
กับมาหกศูนย์หนึ่งหันหันบ่กลับ
อืมเป็นบอก อ่ะสวัสดีครับผม
ผู้เฮ็ดบ่กลับ เพิ่นสิว่าผู้เฮ็ดคือบ่กลับเพิ่นสิว่า